ดาวพฤหัสของชาวมิถุนนะคะ มีการโคจรผิดปกติมาค่อนข้างเป็นระยะเวลานานนะคะ ในวันที่ 9 มกราคมนี้จะกลับมาโคจรเดินหน้านะคะ ดังนั้นส่งผลอย่างไรกับชาวมิถุนเมื่อดาวพฤหัสเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการหน้าที่ความรับผิดชอบในช่วงมกราคมถึงเมษายนปี 67 นี้นะคะ ท่านใดลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ก็ฟังได้เช่นกันนะคะสำหรับท่านที่สนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามไว้นะคะ ดาวพฤหัสนะคะเป็นตัวแทนเรื่องงานการต่างๆของชาวมิถุนนะคะ เป็นเจ้าเรือนกัมมะนะรวมทั้งเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะคะ ก็คือเรื่องหุ้นส่วนคู่ค้าลูกค้านะรวมไปถึงเรื่องของเพศตรงข้ามนะคะ ในช่วงปี 2566 ที่ผ่านมานะคะ ดาวพฤหัสมีการโคจรถอยหลัง เรียกว่าหลายเดือนนะคะ ตั้งแต่ 29 สิงหาคม ยาวนานมาจนถึง 9 มกราคมนะคะ เป็นระยะเวลาโดยรวมที่เรื่องงานการมีการโคจรผิดปกติก็คือ 132 วัน ดังนั้นเรื่องงานของชาวมิถุนนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง 2566 ที่ผ่านมาก็มีสภาวะบางทีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นลักษณะงานไม่ก้าวหน้านะคะ หรือว่าปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานหน้าที่ความรับผิดชอบ บางท่านมีการแบกรับทางหน้าที่การงานความรับผิดชอบที่สูงที่โหลดก็ได้นะ เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะ เรียกว่าเป็นตัวแทนเรื่องของความยุติธรรมนะ เรื่องของอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องเกี่ยวกับความดีความงามความเจริญได้นะ เมื่อมีการโคจรผิดปกตินะคะ ทำให้เรื่องของ การงานของชาวมิถุนที่ผ่านมาก็ถือว่ามีความผิดปกติไปเช่นกันนะคะสำหรับดาวพฤหัสจะกลับมาโคจรเดินหน้าในช่วงวันที่ 9 มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ โดยจะกลับมาโคจรเป็นปกติและบางช่วงก็เดินเร็วกว่าปกติด้วยนะ เรียกว่าจะเป็นช่วง 4 เดือนนะคะ คือมกราคมถึงเมษายนที่เรื่อง การงานของชาวมิถุนจะก่อเกิดเรื่องของความคืบหน้าก้าวหน้าขึ้นนะคะ ดาวพฤหัสตรงนี้ของชาวมิถุนนะคะ เป็นราชาโชคด้วยนะ แล้วก็อยู่ในภพลาภะนะคะ ดังนั้นที่ผ่านมาก็คือมีปัญหาเรื่องลาภผลจากการงานนะ เมื่อดาวกลับมาเดินหน้านะคะ ชาวมิถุนจึงมีแนวโน้มนะเรื่องความคืบหน้าใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานการต่างๆ ขยับดีขึ้นนะคะ มีลาภผลทางการงานเกิดขึ้นได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานที่ ก่อเกิดกำเนิดใหม่ๆขึ้นนะ งานเสริมงานพิเศษนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลา 4 เดือนนะที่เรื่องงานการของชาวมิถุนมีจังหวะดีในการขยับขยายคืบหน้าต่างๆ ได้รับความเกื้อหนุนทางการงานเกี่ยวข้องกับเรื่องหุ้นส่วนได้ บางคนก่อเกิด partner ทางธุรกิจนะคะ ลูกค้ามีกลับมานะ หรือว่ามีจังหวะเรื่องของการติดต่อลูกค้าใหม่ๆดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เรียกว่าเป็นสภาวะคืบหน้าทางการงาน บางคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือบางคนได้งานใหม่นะคะ นอกจากนี้ยังเป็นช่วง 4 เดือนนะคะ ที่ชาวมิถุนก็จะก่อเกิดลาภผลเกี่ยวเนื่องจากเรื่องคู่ครองได้นะ เช่น คู่ครองมาเกื้อหนุนดีขึ้นนะคะหรือบางคนนะได้โชคลาภมาจากเรื่องหุ้นส่วนเรื่องลูกค้านะหรือแม้แต่เรื่องความเกื้อหนุนจากเรื่องของเพศตรงข้ามได้นะคะดาวพฤหัสนะคะเป็นตัวแทนเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะเรื่องการเรียนการศึกษาเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องในหน่วยงานองค์กรนะคะเมื่อมีการกลับมาเดินหน้าในภพลาภะแล้วยังเป็นราชาโชคนะคะดังนั้นชาวมิถุนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ก็มีแนวโน้มงานการก็พลิกกลับมาดีขึ้นนะคะเรื่องของการเรียนการศึกษาหากที่ผ่านมาเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องนะไม่ค่อยเข้าใจมีอุปสรรคในเรื่องการเรียนต่อต่างๆนะคะในหลังวันที่ 9 มกราคมไปเป็นระยะเวลา 4 เดือนนะคะถือว่าชาวมิถุนจะได้ประโยชน์นะจากเรื่องของการเรียนรู้นะการศึกษาอะไรใหม่ๆมีความเข้าใจรวดเร็วดีขึ้นนะคะความคืบหน้าในเรื่องการสอบการแข่งขันก็ถือว่าจะขยับดีขึ้นนะบางคนได้ประโยชน์จากเรื่องกฎเกณฑ์ใหม่ๆหรือกฎระเบียบที่เพิ่งออกมานะคะอย่างไรก็ดีนะคะจะได้โชคลาภมากน้อยนะหรือมีอุปสรรคก่อนหรือว่าต้องทุ่มเทก่อนถึงได้ลาภผลทางการงานมาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะโดยในช่วง 4 เดือนนี้นะคะก็เหมาะกับเรื่องการขวนขวายนะหรือติดต่อเรื่องงานนะบางทีเป็นลักษณะ การติดต่อหา partner ผู้ร่วมทุนคนช่วยเหลือนะคะหรือว่าเรื่องของการทุ่มเทไปกับเรื่องของงานการต่างๆในช่วง 4 เดือนนี้มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือจังหวะประเมินผลพอดีก็ส่งผลให้ ดวงดาวช่วงนี้หนุนนำนะคะ ในช่วง 4 เดือนนี้นะคะก็มีเกณฑ์ใครที่ มองหาคนคบหาหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์บางทีไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคน ต่างวัยนะคะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อหนุนนะบางทีก็เป็นกัลยาณมิตรหรือคนเกื้อหนุนทางการงานการค้าได้นะหรือบางคนก็เป็นลักษณะการคบหาได้ด้วยนะคะสำหรับดาวพฤหัสให้ประโยชน์กับชาวมิถุนนะอยู่จนถึง 30 เมษายนนะคะหลังจากนั้นจะย้ายภพเรือนเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะเป็นระยะเวลา 1 ปีโดยดาวพฤหัสนะคะจะมีกำลังเป็นปกตินะคือไม่เป็นราชาโชคแล้วนะคะดังนั้นหลังเมษายนไปนะสภาวะเรื่องงานการต่างๆของชาวมิถุนแต่ละท่านขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาพื้นดวงกำเนิดด้วยนะคะ ดวงดาวที่ตั้งรับในพื้นดวงนะคะใครที่มีดาวดีก็ส่งเสริมนะใครที่มีดาวคู่ศัตรูบางทีก่อเกิดเรื่องความเปลี่ยนแปลงการปรับตัวต่างๆทางการงานได้นะคะในระยะเวลา1ปีนะคะหลัง30เมษายนไปสำหรับดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวเรื่องงานนะเมื่อย้ายภพเรือนนะคะความหมายของ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับทางการงานนะก็จะไปเกี่ยวพันกับคำว่าวินาศนะคะวินาศหมายถึงเรื่องงานการที่ทำส่วนตัวก็ได้บางคนมีแนวโน้มนะมีงานเพิ่มนะเช่นเรื่องของการลงทุนทำอะไรคนเดียวนะคะหรือว่าก่อเกิดงานลับๆขึ้นนะเป็นจังหวะที่เข้าสู่เรื่องของการค้นคว้าศึกษาวิจัยอะไรแบบจริงจังได้นะคะนอกจากนี้ส่งผลดีกับงานในเชิงเดินทางบ่อยๆนะเช่นเดินทางไกลเดินทางต่างจังหวัดนะคะหรือว่า ค้าขายกับลูกค้าที่เขาอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศข้ามถิ่นข้ามแดนข้ามชาติไปเลยนะคะงานประเภทออนไลน์นะคะก็ส่งผลดีนะเนื่องจากงานออนไลน์ก็จะเป็นงานที่ เราไม่เห็นลูกค้าโดยตรงนะมีลักษณะเรื่องของการสื่อสารกันผ่านทางแอปพลิเคชันทางเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารทันสมัยนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นลักษณะงานแก้ไขงานซ่อมแซมงานรื้อระบบงานทำอะไรที่ซับซ้อนยุ่งยากอันนี้ก็ถือว่าส่งผลดีนะคะนอกจากนี้นะคะดาวพฤหัสไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะก็ส่งผลดีกับอะไรที่เป็นความทันสมัยเทคโนโลยีนะเรียกว่ามันเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองการหาเงินนะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนต่างชาติจะเป็นโดยทางตรงทางอ้อมนะก็เรียกว่าส่งเสริมดีนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็มีด้วยนะเนื่องจากภพเรือนนี้นะคะเป็นภพเรือนที่ มีความหมายในเชิงต้องระแวดระวังนะก็คือเรื่องความผิดพลาดทางการงานใครที่รับผิดชอบงานการที่เกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์ต่างๆนะหรือว่าอะไรที่ค่อนข้างสำคัญก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ระมัดระวังเรื่องงานการเป็นพิเศษนะคะ ใครที่ทำงานในเชิงหุ้นส่วนนะหรือว่าเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันหลายส่วนหลายฝ่ายบางทีมีความพลิกผันเกิดขึ้นได้นะเรื่องของ ผลประโยชน์รายได้ข้อตกลงต่างๆอันนี้ก็เป็นช่วงหลังเมษายนนะที่ต้องระมัดระวังเรื่องเหล่านี้เป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะมีดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนวินาศอีกหลายปีนะคะเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่แข่งเรื่องศัตรูเรื่องภาระหนี้สินได้นะคะอย่างไรก็ดีดาวมฤตยูในตำแหน่งนี้ก็ส่งผลดีในเชิงคู่แข่งศัตรูก็มักจะแพ้ภัยไปนะคะ สำหรับในปี 2567 นะคะดาวเสาร์และดาวราหูยังคงอยู่ที่เดิมนะคะชาวมิถุนมีเกณฑ์ได้ประโยชน์จากเรื่องสินทรัพย์เรื่องมรดกนะคะเรื่องอะไรที่ถือครองไว้นานแล้วนะคะอาจจะหมายถึงเรื่องของการ เอาสินทรัพย์เก่าเดิมมาปรับปรุงเพื่อสร้างผลประโยชน์ผลกำไรนะคะหรือว่าเรื่องของการขายของเก่าของเดิมบางอย่างออกไปได้นะส่งผลในเรื่องของการเงินการทองที่มาจากเรื่องของมรณะนะคะในความหมายของมรณะนะคะยังหมายถึงธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพนะคะความป่วยความเจ็บความตายการพลัดพรากต่างๆก็อาจจะส่งผลดีกับธุรกิจแนวนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องเงินเงินทองทองของชาวมิถุนนะคะเป็นดาวที่เดินโคจร รายวันเลยนะคะก็คือดาวพระจันทร์นะคะซึ่งเมื่อดาวพฤหัสเขาเดินดีขึ้นนะก็คือเดินไปข้างหน้านะเรื่องการหมุนเวียนเงินในช่วงหลัง9มกราคมนะคะก็จะมีเหตุให้เงินทองไหลเข้าดีขึ้นนะคะเรื่องของการได้เงินได้ทองก็อาจจะมีมาบ่อยขึ้นนะเรียกว่าเป็นเรื่องของการหมุนเวียนทางการเงินที่คล่องตัวขึ้นกว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสเดินผิดปกตินะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะมีดาวประจำตัวเป็นดาวที่โคจรรายเดือนนะบางช่วงเดินดีนะคะบางช่วงมีจังหวะโคจรผิดปกติในรอบปีด้วยนะคะก็สามารถติดตามรับฟังสภาพการดวงดาวในแต่ละเดือนนะคะเป็นภาพรวมเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโดยรวมในชีวิตอัปเดตกันได้เหมือนเดิมที่ช่อง Hora59 นะคะให้เป็นข้อมูลทางดวงดาวไว้สำหรับชาวมิถุนนะสำหรับดวงดาวในปี 2567 นะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ